ບໍ່ ມາເບິ່ງດູ ຂຽດບໍ່ຫະ? ໂຕເລີກຂຽດນີ້ເວົ້າພາສາເຮົາດູ.
ຂຽດນາກວດ.
ກວດ. ອໍ ນີ້ ໂອ້
ເພິ່ນມາແຕ່ຂຸດຂຽດເນາະ.
ຂຽດນະ ໄດ້ແຈ່ວໄດ້ນີ້ ເດີ ງາມັນຊິອອກນີ້. ອັນນັ້ນລະ. ໂອ້ ຂຸດຢູ່ຕາມທົ່ງນາເຮົານີ້ເນາະ. <laughs> ພໍດີໄດ້ກິນເນາະ. ອັນນີ້ການຫາຢູ່ຫາກິນຕາມທຳມະຊາດ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ໂອ້ ສຸດທາງກິນຄວາຍເພິ່ນ ສຸດທາງກິນເຟືອງຢູ່ນີ້ເນາະ. ອໍ ຕຸ້ຍແທ້ຕຸ້ຍວ່າ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ພຸ້ນນະ ທ້ອງຈົນອຸລຸຍຢູ່. ໂອ້ ສົງໄສຖືພາເນາະ ຢ້ານຖືພາແລ້ວນີ້. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບກັບ Baotieng ຄຳ ນາກາຍເນາະ. ມື້ນີ້ Baotieng ຄຳໄດ້ມີໂອກາດມາອີກໜຶ່ງຄຸ້ມບ້ານເນາະ ທີ່ຢູ່ບ້ານທາດເນາະ ບ້ານທາດກະບົງແມ່ນບໍ່? ຢູ່ບ້ານທາດກະບົງເນາະ. ເຊິ່ງວ່າບັນຍາກາດວິຖີຊີວິດຂອງພວກເພິ່ນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ກໍຝາກທ່ານຜູ້ຊົມຕິດຕາມຮັບຊົມໄປພ້ອມໆກັບ Baotieng ຄຳເນາະ. ດຽວ Baotieng ຄຳຈະພາເລາະ. ດຽວ
ໄປແລ້ວ ໄປຕັກນ້ຳນະ ຊິຖ່າຍເອົານີ້
ເອົາໄວ້ຢາຍເດັກໆເດີ. ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດລວມໆເນາະ ຂອງບ້ານສ້າງກຸດ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເຊິ່ງເປັນໝູ່ບ້ານທີ່ຢູ່ໃກ້ໆກັບພູເນາະ.
ກະທາງ ສາຍນ້ຳ
ສາຍນ້ຳກະທາງເນາະ. ມີຈັກຄອບຄົວຢູ່ນີ້? ປະມານຈັກຄອບຄົວ? ດຽວເຮົາຈະໄປເລາະເບິ່ງເຮືອນຊານເພິ່ນ ແລ້ວກະ
ຈັກຫຼັງຄາບ້ານເຮົານີ້ ຄຸ້ມເຮົານີ້
ໄປເບິ່ງ <coughs> ບ່ອນເພິ່ນຕັກນ້ຳຕັກໃນເນາະ.
ຄຸ້ມເຮົານີ້ຈັກຫຼັງຄາ?
ຍາຍ ຈັກຫຼັງຄານີ້ຍາຍ?
ນີ້ເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ. ໄປ ໄປເອົາໄປ.
ຫາຍຫຍັງວະ?
ຂາຍດີ ບໍ່ໄດ້ຫາຍໃຜ. ໂອ້ ເພິ່ນໄດ້ເງິນຫຼາຍເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປເບິ່ງອັນບ່ອນແຫຼ່ງນ້ຳເພິ່ນ. ໄປ ແມ່ນໃຜຊິພາໄປນີ້?
ນີ້ເດ້
ໄປຫາບນ້ຳນີ້ໄປ. ໄປເອົານ້ຳໃຫ້ເບິ່ງແດ່. ເລື່ອງອັນນີ້ຈະໝູເພິ່ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ຈະເປັນໝູ ໝູເພິ່ນນະ ເພິ່ນກຳລັງອອກກຳລັງກາຍເນາະ ເຕະຕໍ້.
ຄັນມີກໍໂອເຄເນາະ ซื้อ มากระตอซื้อชุดออกกำลังกายมาให้เพิ่นนี่ ว่าเขาเจ้ามักเตะ ฮิปขนมมันคือบอกไปยายเขา ยายเล็กน้อยอ่ะ เดี๋ยวเขาจะ ไปเบิ่งบ่อนเอาน้ำเพิ่นเนาะ บ่อนเอาน้ำเพิ่น ไก่บ่ล่ะ อยู่ห้วยว่ะ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งซื้อหยังแนะนำนะ
กะ
ซื้อหยังก็
กะ
ซื้อกะ
เลย
อ๋อยังเฮียนอยู่วะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว เป็นหยังจังออก
ครอบครัวเพียงพอมีเงินส่งเรียน
ครอบครัวบ่เพียงพอเนาะก็เลยได้ออกนี่เป็นเฮือนเพิ่น เปิ้พร้อมเดี่ยวจังม่วน นี่นะอ๋อ นี่จะเป็นคอกเป็ดคอกไก่เพิ่นท่านผู้ชม พวกน้องหาบน้ำนี่คู่มือเลยเหรอ
โดยเนี่ย
มือหนึ่งประมาณจักหาบจักเที่ยว
กะ ประมาณ2 หรือ 3นี่แหละ
สองสามเที่ยวเนาะ เช้าแรง อ๋อเดี๋ยวเราจะไปติดตามเบิ่งเพิ่นหาบน้ำเนาะท่านผู้ชม นี่จะเป็น บ่อนไว้เฟืองเพิ่นเนาะหลังจากที่เพิ่นเก็บเกี่ยว ข้าวแล้วเรียบร้อยนะแล้วเพิ่นก็ เอามาไว้อยู่นี่เดี๋ยวเราจะติดตาม น้องๆเพิ่นไป เบิ่งบ่อนเพิ่นเอาน้ำเนาะท่านผู้ชม เอาน้ำห้วยบ่น้ำหยัง
น้ำซ่า
น้ำสร้างอ๋อ คือบ่ขุดอยู่แถวบ้านพุ่นซะ
ขุดหอย10 เมตร
ขุดฮอด10 เมตรยังบ่ได้น้ำอยู่ แล้วมาขุดอยู่โกนห้วยพี่เนาะ น้ำกระทางมันบ่
บ่แม่นน้ำตักอันน้ำสร้างนี่
บ่แม่นน้ำกระทางตัวนี้เนาะ อ๋อคนละอันนั้นคนละสาย อ๋อพี่น้องท่านผู้ชม สายห้วยอันนี้เป็นห้วยน้ำกระทางเนาะ แต่ว่า เราจะนำน้องๆเพิ่น ไปเบิ่งบ่อนเพิ่นหาบน้ำเพิ่นเอาน้ำสร้างเมื่อไสเนาะ ນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຮອດແລ້ວ ຮອດບ່ອນທີ່ເພິ່ນເອົານ້ຳເນາະ ຕົວນີ້ເປັນຫ້ວຍນ້ອຍເນາະล่ะเนาะ
โดยขึ้นเลยก็คือปันขนาดนี้
ເອົາມາຄືເພລະ
งัวกินก็บ่นั้น
ໂອ້ ນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ອັนนี้เป็นน้ำສ້າงที่พวกเพิ่นขุดแล้วก็เพื่อจะมาตักเมื่อส้มใสหั้นนะ
เอาสุมา โดน
โอ้ โดกแล้ว
เอาไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันลงเลย โอ้ คนเบิดบ้านมาใช้น้ำสร้างเดี๋ยวนี้ อ๋อ หักบ่แห้งเนาะ ยังซ้ำนี้ตลอดเลยเบิดปีเลยว่ะ
โดย
โอ้ ท่านผู้ชม ก็ไกลสมควรเนาะ เพื่อสิมาเอาน้ำเมื่อใช้อยู่ในบ้านได้นะ ก็ย่างลงมาเกือบ 200-300 เมตรพุ่นน่ะ
คนนะ
คือบ่หาบคู่น้อยเอาซะละ <laughs> มันโอ้โห <laughs> มันเหนือแห้งแล้วนี่ <laughs> แต่ก่อนอ้ายก็หาบคือกัน อ้ายก็ได้หาบคือกัน อันนั้นท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตเนาะของชาวบ้านที่เพิ่นมาเอาน้ำสร้างอยู่นี่เนาะ เพื่อขึ้นไปใช้ยังเฮือนเพิ่นหั้นนะ แต่ก็ไกลสมควรเนาะ ประมาณ200กว่าเมตรพู้นแหละ ที่เพิ่นมาเอาน้ำใช้อยู่นี่ ซึ่งน้ำสร้างนี้พ่อแม่ประชาชนเพิ่นมาขุดเองเนาะ เพิ่นมาขุดอยู่ในห้วยนี่แหละ แต่ว่าอยู่บ้านหั่นก็เพิ่นจ้างบ่ขุดแหละแม่นมันเลิกหั้นนะ ตามถามข้อมูลเพิ่นว่าขุดลง10เมตรก็ยังบ่ฮอดน้ำเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ขุดน้อยเดียวมันก็ฮอดแล้วนะ คนนี้ก็จะเป็นเล้าเข้าเพิ่นเนาะ ເອົ້າ ນ້ຳນີ້ກໍມີເດ້ຊະ.
เอามาเจาะ 10 เมตรเลย
ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ເລີຍໝົດ.
ต้องเจาะน้ำบาดาล
ລະດູໜາວເນາະ ມີກອງຟືນກອງໄຟ ແລະຕອນແລງໆມາກໍກໍ່ກອງໄຟເພື່ອເອົາໄອອຸ່ນ. ກຳລັງໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງປາເນາະ ຢູ່ເທິງເຮືອນ. ອັນເນາະ ດຽວເຮົາຈະໄປອີກຄຸ້ມໜຶ່ງເນາະ ບ້ານກຸດຜາດ່າງ ຕົວນັ້ນເນາະ ຈະເປັນໝູ່ບ້ານທີ່ຢູ່ໃກ້ໆກັບຜາເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ດຽວ Baotieng ຄຳຈະໄປຖ່າຍທອດພາບບັນຍາກາດວິຖີຊີວິດຂອງຜູ້ຄົນຢູ່ພຸ້ນໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງນຳກັນ. ເອົາລະ.
ໂອ້ ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ກະເປັນບັນຍາກາດທາງໄປບ້ານກຸດຜາດ່າງເນາະ. <laughs> ເຮົາຈະໄຕ່ຂົວລອຍນ້ຳເນາະໄປ. ນີ້ແຫຼະເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ຍ ມັນກະຊິນິ່ງໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. <laughs> ມັນກະຊິນິ່ງໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໄປເລີຍ. ເສັ້ນທາງກະຈະໄປຕາມນີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ໄປຕາມທົ່ງນາເນາະ ທີ່ບ້ານເພິ່ນຢູ່ແປະຜາເນາະ. ໂອ້ ຄືຊິແມ່ນຜາດ່າງຕົວນີ້ແຫຼະ. ອໍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ກະເປັນບັນຍາກາດສວນຜັກສວນຫຍ້າເພິ່ນນີ້ເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນປູກຫຼາຍແນວຂະໜາດ. ສະບາຍດີ. ສວນເຈົ້າບໍ່ນີ້? ໂອ້ຍ ປູກຫຼາຍແນວແທ້ເນາະ. ປູກໄວ້ກິນໃນຄົວເຮືອນນີ້ບໍ? ຄິດວ່າປູກແລ້ວເອົາອອກໄປຂາຍຢູ່ໃນເມືອງພຸ້ນນະ.
ເຮົາໄປຕະຫຼາດກໍເອົາໄປຂາຍ.
ກໍໄດ້ເອົາໄປຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ເບິ່ງສັດລ້ຽງເພິ່ນນີ້ຫຼາຍ ໝູເພິ່ນກໍໄລ່ຫຼັງ ມັນຢາກກິນລະຕິນີ້ນະ. <laughs> ມັນຢາກແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ເບິ່ງເພິ່ນລ້ຽງຫະ ໂຕເປັດໂຕຫຍັງເຕັມຢູ່ເນາະ. ແບ້ນະກໍແມ່ນນະ ແບ້ເຈົ້າຫະ ແບ້ເຂົາເນາະ. ມາເບິ່ງສວນເພິ່ນທ່ານຜູ້ຊົມ ຄືຫຼາຍລັອກແທ້.
ໂອ້ ນັ້ນເຈົ້າໃຜເຈົ້າມັນແຫຼະ.
ເຈົ້າໃຜເຈົ້າມັນ. ເບິ່ງນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເພິ່ນ <laughs> ເກັບຜັກ <laughs> ເຮັດຫຍັງກິນມື້ນີ້?
ເອີຍ ຈັກເຮັດຈັກກິນ
ແກງໃສ່ເລີ
ໃສ່ໄກ່.
ໂອ້ ບໍ່ມີແນວກິນເນາະ ເອົາກິນໄກ່ <laughs> ເບິ່ງໃນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເປັນຫົວເປັນສວນເພິ່ນເອົາເນາະ. ດຽວຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມເລາະເບິ່ງບ້ານຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ເບິ່ງການໃຊ້ຊີວິດຂອງເພິ່ນຈັກໜ້ອຍ. ຂອບໃຈເດີເອີຍເດີ ໄປກ່ອນ. ມັນຢາກຫ້ຳແລ້ວນີ້ ໝູຕົວນີ້. ໂອ້ ຫາບນ້ຳຢູ່ມີແຕ່ຖັງສີ <laughs> ຄັກຄັກຄັກ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງເພິ່ນກຳລັງເຮັດຫຍັງເດ້ນີ້ເນາະ. ເອົາເສົາຂຶ້ນໄປເສີຍ. ເອີ ຍ້າຍ ຍ້າຍຊື່ໆເນາະ. ອໍ ໂຕ ມາເລາະເບິ່ງບ້ານເບິ່ງເຮືອນ. ອໍ ເອົາໄວ້ປີເຕີໝາກກ້ວຍນະ ເຮີ ຫຼາຍແທ້.
ຕະຫຼາດມາປູມື້ເຊົ້າໄດ້ລະ.
ເອີ ບະ ໄປຂາຍຢູ່ສົ້ນຂົວຮະ.
ເອີ.
ພໍໄດ້ຂາຍຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ຂາຍແລ້ວລູກ ເອົາເງິນຈະໄດ້ເສຍຄ່າຟືນຄ່າໄຟ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ມາເກັບມາເກືອລູກເອີຍ.
ເຮົາປູກຮະ ເຮົາປູກເອົາເອງຮະ.
ປູກເອງລູກເອີຍ.
ເອີ <laughs> ເບິ່ງຫົວໝາກກ້ວຍເພິ່ນໄດ້ຂາຍເນາະ. ເພິ່ນກຳລັງເຮັດວຽກເຮືອນວຽກຊານເພິ່ນຢູ່. ເຈ້ຍ ເຈ້ຍຂະໜົມ. ເອີ ເຈ້ຍລະໄປເອົາ. <laughs> ນີ້ກະເປັນບັນຍາກາດເຮືອນຊານເພິ່ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເຮືອນຫຼັງນີ້ຈະໃຫຍ່ໆ ຄືຊິຕໍ່ຫຼາຍເທື່ອລະເຮືອນເພິ່ນນີ້. <laughs> ຕົວນັ້ນໜ້າຈະເປັນເຮືອນປຸກໃໝ່ເນາະ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ໄປເອົາຂະໜົມ. <laughs> ດຽວເຮົາຈະເລາະໆເບິ່ງທາງນີ້ເນາະ. ວ່າມັນຈັກຫຼັງຄາເຮືອນແທ້ເກາະ ບ້ານເຮົານີ້.
ເຂົາກໍບໍ່ຈັກ ຖາມເພິ່ນລະ ເຂົາເພິ່ນລະ
ເພິ່ນພຸ້ນເນາະ ຮູ້ຢູ່ເນາະ.
ປັດຈຸບັນນີ້ເຂົາຮູ້ແລ້ວ.
ມາຢາມຊື່ໆແມ່ນບໍ່? ດຽວເຮົາຈະເລາະເບິ່ງທາງນີ້ ດຽວ ອໍ ເຮືອນຊານເພິ່ນກໍໄດ້. ອັນນີ້ຈະເປັນໃບພູເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ທີ່ເພິ່ນປູກໄວ້ຄ້ຽວໝາກຫັ້ນນະ. ເລົ້າເຂົ້າ. ສະບາຍດີນ້ອງໆ ບໍ່ໄດ້ເກືອໝູບໍ່? ຢ່າຟ້າວປົບ ມາລົມດຽວກ່ອນນີ້. ມາມູດກ້ອງກ່ອນນະ. <laughs> ຍັງບໍ່ໄດ້ເກືອໝູຫວາ? ມາເກືອໃຫ້ເບິ່ງໜ່ອຍດູ. ຍັງບໍ່ຮອດຍາມບໍ? <laughs> ມາເກືອໃຫ້ເບິ່ງແດ່.
นางเฮาแต่น้ำมอชั้นในอ่ะไม่โตเฮามอไหน
มานั่งฟังก่อนนี่จะฟัง
ฮะ
ใช้ว่าสิซื้อนี่เพิ่นขายอยู่บ่
มาโตเฮามอไหนแต่ทำไง
ระยะไปโต600,000ก็
ไปโต600,000
โอ้โห
ไปมือต่อได้
มวยโต600,000เอาโตไปโต600,000แต่ว่าถ้ามีมา3โต600,000
<laughs>
อันนี้จะจูกบยิน
เอาลองนะ
อืม
เจียมจ้ะนะ
เดี๋ยวหมูตัวหมูเพิ่นน่ะ
เจียมจ้ะนะเจียมจ้ะนะ
เป็น ชนเผ่ามะกองเนาะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเอาเรื่องไว้พนนไว้นะ
ไปเลยก็เลยนะทำแต่ละขนาดต่อ
ล้านสอง
ตัวใด
ตัวนี้600,000
ตัว600,000บ่ซ้ำกินนี่
ไก่ดอกล้านสองล้านแปดแล้ว
เออ3ตัว <laughs> เออ
แปด
กัน3ตัวน่ะล้านสองก็ยังซื้อนะนี่ <laughs> สิซื้อมาเฮ็ดขวัญล่ามนี่ แพงเติบเลย เอาเนาะเดี๋ยว ลงมานำกันแม่ ลงมานำเดี๋ยวนะ <laughs>
โน่น
เอ้ยน้องกันเบิดบ่แถวใกล้ๆกันนี่เป็นไอ้น้องกันบ่
แม่กับลูกแล้ว
เออแบบเฮือนครอบครัวเดี๋ยวเนาะ เพิ่นกำลังเกลือหมูทำสมมาตอนแรงๆประมาณ5 โมงเนาะ
เรื่องเนาะฉะนั้นโล2,000ก็ อันนี้ของตีบาโล5,000ของตีสี่ตัว เนาะ คือคิดเรานาลึกอยู่ที่นี่
จักโตละหมูเจ้า
สามตัวแล้ว
อันนี้ก็แม่นบ่น้อยๆนี่ โอ้ จองเด้อตัวน้อยๆตัวนะจองตัวหนึ่ง <laughs> ใส่เบิ่ง โอ้หำเฮาเองบ่ <laughs> อยู่ในขอบเขตชนบทเนาะเพิ่นก็ยัง ขี้อายนะท่านผู้ชมเนาะความน่าฮักของ คนในชนบทก็จังซี่แหละเนาะ บังหยังนี่บังหยังอันนี้ นี่ เออเพิ่นเอาไว้ติดจักรจันทร์ นี่นะท่านผู้ชม เพิ่นกำลังเกลือหมูเพิ่นโอ้หมูเพิ่นก็หลายสมควรเนาะ ตอนมันเข้าคอกบ่ <laughs> เอาจุดนี้คือบ่ให้มันเข้า ฮะคนละคอกวะ
สมแล้วสมพอใจอีนางโอ ตามได้ผ่านนั้นมาเห็น เป็นผลงานการทำความแหงประสานสร้าง สมแล้วสมแก่นใจนั้นนำนา พัฒนาบ่ได้ยอม สร้างรักษา สมกับเป็นน้ำตอนบ้าน ผู้ร้อยก้าวยุคสมัย ผู้ร้อยก้าวยุคสมัยอายเอ้ย
เนาะท่านผู้ชมหลังจากที่ไปเบิ่งเพิ่น เกลือหมูเกลือไก่แล้วก็สิได้เลาะเบิ่งเนาะเพราะว่า บรรยากาศ วิวบ้านเพิ่นนี่ก็ ยังดั้งเดิมสมควรเนาะ มาแต่เสยนี่เอาอาบน้ำบ่ อาบอยู่สิเด้อน้ำบ่อนใส่น้ำ น้ำหยัง
น้ำก๊อก
น้ำก๊อกเพิ่นตอบให้เนาะ
อืม
อ๋อ โอ้ตัวหมูเพิ่นหลายขนาดท่านผู้ชมเลย <laughs> คักอยู่แล้วเนาะตัวหมูนี่ โอ้ยเบิ่งเฮือน แม่เฒ่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกิน ทางหลังบ้านเพิ่นจะเป็น ภูเป็นผาเนาะท่านผู้ชม เด้อเฮือนเพิ่น เอาไปขายบ่มื้ออื่นบ่ เออปลูก เพิ่นปลูกอยู่นี่เนาะแล้วเพิ่นเอาไปขายอยู่ตลาด ยมราชบ่ คือว่าอยู่แถวนี้นี่เพิ่นปลูกผักเนาะเป็น ส่วนใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะถามเพิ่นน้อยหนึ่ง ซุมื้อนี่ก็ยังไปบ่
ไปตลาดนะ
ตลาดนะเพิ่นไปขายฮะฮะ
เคย บ่เคย
มันไผไปขายให้
เออจะหาจะไปนี่นะ
เออหาก็ว่าสิไปมื้ออื่น หลายเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชมอันนี้เป็นสวนเพิ่นเนาะเพิ่นปลูกอยู่ นี่แหละเพิ่น ขาย เอาเมื่อขายเนาะ ໂອ້ ບ້ານນີ້ທົ່ງນາເນາະ ພີ່ເລິກເລີຍ ມີແຕ່ທົ່ງນາ.
ເຂົາໄດ້ແມ່ງົວຄວາຍ ມີງົວມີຄວາຍນີ້ກໍ
ໂອ້ ບ້ານດຽວເດ້ນີ້ເນາະ ບ້ານດຽວແລ້ວເນາະ ຕົວນີ້ກັບຕົວນີ້ເນາະ. ໄປພຽງຢູ່ບ້ານນັ້ນ
ໄປເບິ່ງຄວາຍ
ໄປເບິ່ງຄວາຍ ລ້ຽງຄວາຍຫຼາຍຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ຫຼາ
ຫຼານບໍ່ ຫຼືລູກ?
ຫຼານ.
<laughs> ຫຼາຍຄົນເນາະ.
ຫຼາຍ
ອຸ້ມໄປນຳນີ້.
ໃຫ້ໄປ.
ທາງນີ້ກໍງົວຄວາຍເນາະ ເພິ່ນກິນເຟືອງ ເຟືອງທີ່ປະຊາຊົນເພິ່ນເກັບກ່ຽວແລ້ວເນາະ ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກະຍັງແຕ່ເຟືອງນີ້ ເພິ່ນກໍປ່ອຍງົວປ່ອຍຄວາຍເຂົ້ານະ. ອັນນີ້ຄືວິວທິວທັດເພິ່ນນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມນີ້ ງາມຂະໜາດທຳມະຊາດບ້ານເພິ່ນ. ໂອ້ ສຸດທາງກິນຄວາຍເພິ່ນ ສຸດທາງກິນເຟືອງຢູ່ນີ້ເນາະ. ອໍ ຕຸ້ຍແທ້ຕຸ້ຍວ່າທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ພຸ້ນນະ ທ້ອງຈົນອຸລຸຍຢູ່. ໂອ້ ສົງໄສຖືພາເນາະ ຢ້ານຖືພາແລ້ວນີ້.
ເອົາເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ສຳລັບຄລິບພາທ່ານຜູ້ຊົມມາທ່ຽວຊົມພາບບັນຍາກາດວິຖີຊີວິດຂອງພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານສ້າງກຸດ ກໍຊິໄດ້ຈົບພຽງສ່ຳນີ້ສາກ່ອນ. ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປທີ່ບ້ານກຸດຜາດ່າງໃນຄລິບໜ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ Baotieng ຄຳພ້ອມດ້ວຍທີມງານຊິລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປກ່ອນ. ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ຂໍຂອບໃຈ.